And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Matchday ฮาเฮนะครับ แต่ก็เช่นเคยครับ ผมขอเข้ามาเล่นในโหมดที่จะต้องยิง 5 ลูกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันน่าจะมีอะไรให้ค้นหาเยอะเหลือเกินครับในโหมดนี้ <laughs> มีรางวัล2เท่าด้วยไงช่วงนี้อ่ะเข้าไปครับ นัดแรกของด่าน 3 ขอสนุกสนุกมันๆหน่อยบาร์เซโลนาครับ แต่นี้ไม่ใช่ Matchday ก็อาจจะไม่ใช่ full team นะ ของผมก็ปนๆมานะครับ ใส่โมเดลบาเยิร์นอุ้ยวันวิสซาก้าหัวตก ไม่เป็นไรผมมี spare มาลดินี่อยู่นะ ยืนแบ็คขวาได้ ของเขาก็จัดเต็มมาเหมือนกันนะครับ มาขอสนุกสนุกหน่อย
Keenly anticipated.
มัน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 เน้นยิง ให้เยอะๆเข้าไว้ครับ
Truly, this is pristine.
โดยเฉพาะครึ่งแรกต้องใส่เต็มก่อนครึ่ง แรก
The level of expectation
เอาก่อนเลยไหมเอาก่อนเลยไหมลูกมินิแก้มติดเซฟ
is
เมื่อกี้เล่นด่านที่2กดยิงได้ในช่วงต้นเกม2ลูก เขากดยอมแพ้เลย
Iniesta.
แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะ ก็เลยมาอัดนัดนี้แหละเผื่อจะมีเหตุการณ์อะไรสนุกสนุก
Messi. Vieira battles to win it back.
เอาละ เสร็จเราเวลาดักได้รอจังหวะแทงตรงนี้แรดฟอร์ด
No,
จับ
is pretty much the end of that.
เหลี่ยมไม่ดี ฟานไดเอ้ยช้าเหรอ เกือบ
Van Dijk. Iniesta plays it forward.
เขาเอาเนมามาเล่น เป็นกองหน้านะครับ
He's left his man.
เสร็จเราเบคเคนบาวเออร์ขึ้นมาสูงเลย
Rashford.
แรดฟอร์ดฝาก อิเนสตา chip and run พ้นไหมฟานไดดักอีกแล้ว
Iniesta. Lobs it in gently. And he's cut it out.
รู้สึกฟานไดของเขาจะเป็น base player ด้วยนะครับ
Vieira.
ก็ยังไว้ วางใจความสามารถของฟันไดนะ
And it's played forward.
ถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชัน base ดูเหมือน
Cafu.
มันหน่วงๆนิดนึงนะ
Pinged one through here.
ไม่ได้ ลื่นแต่อย่าไปหวังหาความลื่นในการเล่นออนไลน์เลยครับ <laughs> 10 นัดอาจจะลื่นสักนัดหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นทำใจไว้เลย เข้ามาเล่นก็ต้องทำใจไว้เลยเมสซี่แคมเบลเฮ้ยเนี่ยแหละจังหวะแบบนี้เนี่ยเสี่ยวมากอะกองหลังจะวิ่งชนกับประตู
The through ball. That was one quality pass away from being a very decent chance.
ดีที่บอลไม่เข้า ทางเขา แรดฟอร์ดฝากลูมินิเก้คืนแรดฟอร์ดช่องนี้มีครับ speed ได้
Very promising. Look, the game is full of ifs and buts.
ไหม speed โอ้โหโดนดึงนิดนึง
If only the pass could have completed its journey.
ปูโย แม่จังหวะนิดเดียวเสี้ยววินาทีนิดเดียวเนี่ยไม่งั้นอาจจะหลุดเลย ไม่ลื่นก็ต้องรอจังหวะแล้วโอ้โหหลุดว่าเนมาเฮ้ยเนมาเอ้า
He's through the middle.
<laughs> พลาด แล้วไม่ล็อกเข้าขวาให้ส่งคืน
That was an unlucky save.
โอลิเวอร์คาน
Well, he can't ask for much more than that.
ขอบคุณมากครับที่พานี
A difficult moment he simply had to deal with.
ตัก เลยครับเห็นขยับแล้ว
Tries to dink it in.
อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่า ใจร้อนออกกล้องแล้วอย่าใจร้อน
Trying to play it through. The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration.
<laughs> ออกกล้องแล้วใจร้อน ดักได้สวย ไป มันไม่ลื่นแล้วก็ต้องเน้นจังหวะแล้วล่ะครับ จังหวะใครดีกว่ากัน
Rashford.
คำนวณล่วงหน้าด้วยบิด
Good challenge, he just stood firm.
บิดแล้วมุดไม่ ได้อ้าวโอกาสครั้งที่ 2 อ้าวลูมินิเกะ
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
มัน พลิกมัน หมุนไม่ไป
A Couple of his teammates were
แล้วโดน 1-2 ข้างในมีแคมเบลประคองไว้เนมาโอ้โห
very wide.
double touch โอ้โหโอ้โหโอ้โหคล่องเลย
Neymar. Could
สุดท้ายติดเดวิส แม่ double touch ไม่ใช่ double touch และอันนี้มัน triple touch double touch 3จังหวะซ้อน เขามาด้วยความมั่นใจครับ
And it's Rashford.
แต่เรามาด้วยความ อะไรนี่ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ยังตั้งตัวไม่ถูกยังตั้งตัวไม่ถูกแตะแล้วยิง ติดฟันได้อีกแล้ว
Dijk goes looking.
คำนวณไว้ก่อนคำนวณไว้หน่อยตักไม่ได้ครับติดยังเก็บยังเก็บ แก้สถานการณ์ไปก่อน
Beckham.
มันไม่ลื่นก็ต้องเล่นไปตามเกมนี่แหละ คำนวณล่วงหน้าด้วยจังหวะปั๊มจังหวะมุดเนี่ยต้องระวังนะ
Iniesta.
ทำใจเลยครับทำใจเลยทำใจเลย เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่น่าจะลื่นเข้ามาเล่นเพราะฉะนั้นอย่าบ่นแก้ไขไป <laughs> แก้ไขไป
Oh, shows great strength.
เนมาให้ตรงนี้โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรดฟอร์ดเอ้ยบังไว้ ความทั้งคู่ <laughs> รวบคู่ครับ
Goes down, but nothing given.
เดวิสบอกว่า
And the whistle goes for half-time.
พี่บาเออร์นี่เดวี่เอง
Neither team.
โอ้โห ของเขาส่งฮาแลนด์ลงมาแล้ว เขาส่งฮาแลนด์ลงมาครับตั้งแต่ ครึ่งหลังเลยฮะต้นของครึ่งหลังเลยครับเป็นฮาแลนด์
Here we go again.
best player เวอร์ชันใหม่
At least there's always a plus side to a scoreless half.
นะตัน 97 อย่าไป กลัว
Defences are doing what they should.
หลบสวยครับลุงลุ
It's going to take a good amount.
ง
Whistle's gone, that's a foul.
อ้าวได้ฟรีคิก เอาแล้วครับเป็นจังหวะ ชี้เป็นชี้ตายชี้ขาดของเราแล้วครับโอกาสทองของเรามาแล้ว ฟรีคิก
And we have the first dead ball situation of the game.
ต้อง เป็นพี่หนุ่มเบคเลย ครับ
Promising one.
เบคเคิมอ่ะ สุดหล่อ ระยะนี้พี่ขอ1ลูก
Beckham
นะ
looking to try one.
น้ำหนักมัน เฉียวหัวโอ้โหติดกำแพง ว่ะ
It was a sterling effort, and at least he kept it on target.
เบาไปไม่ ข้ามกำแพงโอ้โห เสียโอกาส เสียท่า
It was, yeah, it was worth a go.
เลยครับ ฟรีคิกมันควรจะต้องได้นะฟรีคิกเหมือนจุดโทษ <laughs> ไม่ได้แล้ว เอาแล้วฮาแลนด์โอ้โหวิ่งแซงเดวิสเลย
Forward it goes. Now a chance to break.
เดวิสไปขวางไว้แทงตรงนี้ ปล่อยให้คานบอกปล่อย
Keeper's ball.
<laughs> เดี๋ยววิ่งชนกันต้องให้เสียงกันหน่อย <laughs> ผมก็มโนไปเรื่อยโอ้ยหมุนแล้วปั๊ม เราทำไม่ค่อยดีฮะนัดนี้เราเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เท่าที่ควรเท่าไหร่ตอนนี้มัน
Now it's Neymar. Scholes. Scholes drives it forward.
0-0 อยู่ด้วย ฮาแลนด์ให้ตรงนี้เนมาเอ้ยเกือบ
Oh, that's a terrific save from the keeper.
<laughs> ยังดีที่ คานเซฟครับติดคาน
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
ยังเป็นลูกเตะ มุม โอ้โห เฮ้ย 0-0 อยู่ด้วยตอนนี้โอ้โหคาร์ลอสปั่นก้อยเวียร่าดวลกับเวียร่าครับกลางอากาศ
It's out for a goal kick.
บอลออก หลังไป เตะมุมอีกไหมไม่ใช่โอเค เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยกระตุ้นลูกทีมหน่อย ถ้าเป็นชีวิตจริงก็ต้องออกไปกระตุ้นลูกทีมนะครับ โอ้โหบอลไม่เป็นใจซะด้วยสิ
Tries to get it forward quickly.
เขาได้ บุกอีกแล้ว มาเนมา
Neymar.
ปั๊มเทิร์นมาจ้าเอ๋เอาละโอกาสของเราต้อง
Good idea, just poorly executed.
เอาให้ได้ครับ ลูมินิเก้ฝาก ไปกาก้าให้ลูมินิเก้แตะหล
Right through the middle. It
บคาฟูหน่อยโอเคเหลี่ยมนี้แหละยิงอุ้ย โอ้ยถากเสา
Oh, shame, that was nicely worked. The timing of the pass and run was exquisite.
มีโอกาสแล้วจบไม่ ได้ โอ้ลูมินิเก้ ยังไม่ได้ประตูเลยตอนนี้อ้าวเข้าทางเราบ้างดิขอบุกใหม่
Hoists it forward.
ลูมินิเก้ม้วนแล้วตอกมาโอ้ยจังหวะ
It's been intercepted, and that will come to nothing.
มัน อ้าว เอาละโอกาสทองใจเย็นให้โอ้โหฉลับ
It's a loose ball.
เก็บได้กาก้าเติมมาเบคแคมจ่ายเข้าไปด้านในลูมินิเก้ดีดตรงนี้โอ้โห โถ่
By that far.
ลุ้น สุดๆยังไม่ได้ประตู
That's a little unfortunate. He had a lot of people.
แล้วไม่ฉลับด้วย ผมก็มีนะฮาแลนด์น่ะ ฮาแลนด์ผมก็มีนะ base player เหมือนกัน แต่ฮาแลนด์ผมเป็นเวอร์ชันเก่านะเวอร์ชันเก่าผมตัน 96 นะ ครับ
There is some movement on the bench, and we are going to see a change.
มันมีเวอร์ชัน ที่ตัน 95 ด้วยนะครับ base player ฮาแลนด์ค่อยๆขยับ อัปเดตขึ้นมานะฮะมีตัน
Yeah.
95 96 97 แล้วตอนนี้ 97 นะ ก็ยังไงก็เป็นฮาแลนด์เหมือนกันนะครับ
Neymar. Well into the second half, and still there's nothing between them.
เหลือประมาณ 20 นาทีคามาวิง ก้า ฮาแลนด์เข้าซ้ายเฮ้ยเข้าซ้ายเฮ้ยเข้าซ้ายบล็อกไว้
Hits one!
ติดคาน
And he's there to make a great save. Oh, that's a sparkling save.
รับต่ำไปหน่อยครับแค มเบล
Absolutely sparkling.
กลัวหลุดไง
His reflexes were ultra sharp.
ยิงเตะมุมครับโดนจู่โจมอย่างหนักตอนนี้ ใครจะได้ประตูก่อน เปลี่ยนเป็นเท้าขวาของสโค ปั่นเข้ามาเคลียร์ไปมาดินี่โอ้โหเข้าทางเขาอีกสโคตรงนี้มีคาร์ลอส
And it's Roberto Carlos.
ยิงยัด <laughs> กึ่งยิงกึ่งผ่านหรือ
He hits it!
เปล่า
He's not concerned by that.
กะฉลับป่ะ
Well, Peter, he clearly felt he was being invited to shoot, and it wasn't the worst decision he could have made.
เฮ้ยยังไม่ ได้ประตูเลยนะ ยังไม่ได้ประตูเลยนะครับมงเช็ดบายฮาแลนด์ความใหญ่ อิเนสตาให้ฮาแลนด์ฝั่งเรา
Iniesta
กะวอลเล่ แล้ว
Puts it away.
ระวัง สวนระวัง
Look, this can still go either way.
สวนคามาวิงก้าให้เอาละครับ
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
มีฮาแลนด์ ด้วยกันทั้งคู่ฮาแลนด์ใครจะเหนือกว่ากันจ่ายตรงนี้เนมามาตามนัดครับเนมาบาวเวอร์บังไว้บาวเวอร์บังไว้บาวเวอร์บังไว้ผมกลัวเขาจะจ่ายตรงปีกนะเอาแคมเบลมาดักปีกไว้
Neymar. Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game
โอเคไม่ เสียเตะมุม
could yet yield a winner.
ครับเหลือ 10 นาทีบอมเข้าไปครับ kicking power 99 นู่นเลยหน้าปากประตูมงเช็ดมาเอาละโอกาสของเราพักอกชงลูกนี้ฮาแลนด์ตุ้มเข้าไปชนเสาอีกไม่ได้ ลุงเก็บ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 ม้วนมาม้วนมาอิเนสตาเข้าซ้ายเข้าซ้ายปั่นหน่อยดิฉลับฮาแลนด์ดีดลูกนี้
Iniesta.
<laughs> เอาง่ายๆเลยนี่ละ super sub อยู่ทุกที่ทุกเวลา
To be a huge, huge goal.
เอาละครับได้มา1ลูกแล้ว ตอนแรกคิดว่าถ้าเกิดเสมอ
He wants to shoot.
0-0 เนี่ยก็ จะ reset ใหม่นะเริ่ม
He duly delivered. Well, considering he has a bit of a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up there.
ใหม่นะเริ่มเล่นใหม่ โอ้โหยังมี ความมั่นใจอยู่ครับเดบันทัสเนมา
It was both careless and costly on their absentee.
เวล่า ให้ฮาแลนด์เนมาจ้าเอเสร็จเรา สวนเลยไหมสวนเลยไหมเวล่าให้ตรงนี้เบคแคมโอ้โห
Bayern Munich themselves into the lead.
โล่งครับทาง
It's so often the case with those forwards, little influence, and all of a sudden,
โล่งครับเปิดไฟสูงเลย ดูมินิเก้แตะแล้ว แทงตรงนี้เออร์ลิงฮาแลนด์ซ้ายตุ้มเข้าไป เข้าหน้าต่างไปเลยหน้าต่างด้านในด้วย
And surely now, the results beyond doubt.
นี่ไง super sub สุด ยอดซุปเปอร์ไซย่า sub เออร์ ลิงฮาแลนด์
And how about the timing of the pass and run? They've worked it before and no doubt they'll work it again.
สองลูกเลย สวยงาม โอ้โห เขายังมีลวดลายอยู่ยังมีลวดลายอยู่เนมา
Second of the game, and an eye now for the hat-trick.
ยึกยัก คามาวิงก้าให้เนมาเอ้ยปันปันปันไม่ปันครับรอจังหวะม้วนแล้วปันซ้าย
Silva.
โอ้โหทด5 นาทีเลย
He's pulled off a fine save.
ทด5 นาทีฮะเสียแต่มุม
Well, what can I Truly wonderful goalkeeping.
ที่แน่ๆได้ไป2ลูกแล้ว ด่านนี้ยิง5ลูกนะนัดแรกได้2ลูกก็โอเคแล้ว
Roberto Carlos plays it short.
เล่นลูกสั้น ครับ สโคแตะยาวเสร็จเราเลยครับฮาแลนด์พร้อมไหมเพื่อนโอ้โหทำไมสั้น
Beckham clips one through.
สั้น สั้นแก้ไขแก้ไขแก้ไขฮาแลนด์ข้างในมีลูมินิเก้แรงหมดแล้วครับฮาแลนด์อยู่ข้างในลูมินิเก้พาบอลมาเปิดเข้ามาเน้นๆโอ้แฮตทริก
Through.
แฮตทริกแฮตทริกฮีโร่ครับ super sub แฮตทริกนี่ไงผมมีเวลาในสนาม
The lead
ไม่ถึง20 นาทีอ่ะโอ้โห3จังหวะ3ประตูครับเออร์ลิงฮาแลนด์
It's almost
อย่ามันไส้ผมนะ
for
อย่ามันไส้เสียงผมนะ
artists have painted their pretty pictures.
โอ้โห super sub ครับฮาแลนด์ มีไว้กับทีมดีมากครับผมถึง
Only one team in it. How do you reflect on what we've seen?
แม้ว่าจะ เป็นเวอร์ชั่น
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
เฮ้ย เฮ้ย หลุด
For me, they were persistent and ruthless.
เฮ้ย เด้ง เฮ้ยแต่เกมจบแล้วนะ เฮ้ยแบบนี้ยังไงเนี่ย เราต้องชนะสิปกติเกมมันจบแล้วมันต้องบันทึกผลให้เราแล้วนะ เฮ้ยเข้าไปดูดิ ใจคอไม่ดีแล้วอุตส่าห์ ฮาแลนด์อุตส่าห์ super sub นะเพื่อน3ลูกนะ เฮ้ย ใจคอไม่ดีว่ะ <laughs> ถ้าแบบนี้มัน ทำแม่งแล้ว โหลดนานหรือเปล่าต้องดูจังหวะหน้าขาวเนี่ยโหลดนานไหมถ้าโหลดนานนี่คือมีเสียว ถ้าโหลดไม่นานคือเกมบันทึกผลแล้วโอ้โหโหลดนานว่ะ โอ้ เฮ้ย โดนปรับแพ้เฉย คืออะไร น้ำตาจุไหล โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมเชื่อนะผมเชื่อว่าไม่ได้เป็นที่ฝั่งตรงข้ามมีทริคมีอะไรหรอกครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นที่ระบบแล้วเป็นที่เกมแล้ว เน็ตก็ไม่ได้หลุดนะเนี่ยผมดูอยู่เน็ตไม่ได้หลุดนะ เดี๋ยวเข้าไปดูประวัตินิดนึง เซ็งเลย โน่นเราชนะ 3-0 กับกลายเป็นเราแพ้ 0-3 โธ่ นี่มันดราม่าซ้อนดราม่าชัดๆโอ้โห ช่างแม่งเล่นใหม่
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.